ทราบกันไหมครับว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าแค่ลดความหิวนะครับ หลายคนควรจะต้องกินโปรตีนจากพืชกันอยู่บ่อยๆ วันนี้เลยจะพามาสำรวจอาหาร plant based protein นะครับที่ไม่ใช่ให้แค่โปรตีนกับไฟเบอร์ที่สูงนะแต่ยังมีสารสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเราให้แข็งแรง และพบกับวิธีการนำมาใช้ในเมนูอาหารที่ทำให้อาหารคุณอร่อยขึ้น และสามารถกินในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันเลย ตัวแรก chickpea หรือถั่วลูกไก่ ตัวนี้นะครับเป็นถั่วตัวหนึ่งเลยครับที่มีโปรตีนใกล้เคียงกับเนื้อวัวเลยนะครับผมโปรตีนของถั่วลูกไก่เนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนี่ให้โปรตีนถึง สิบเก้า กรัมเลยนะครับไฟเบอร์ถึง สิบเจ็ด กรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีพวกแมกนีเซียมแมงกานีสธาตุเหล็กโฟลิกอาหารที่นิยมนำมาใช้กันก็จะมีสลัดซุปสตูฟาลาเฟลกับฮัมมูสของชาวเมดิเตอร์เรเนียนกันนะครับผมนอกจากนี้แล้วถั่วลูกไก่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความแก่ได้ในหลาย ๆ ตัว และก็ที่สำคัญคือมีไขมันที่ต่ำมากนะครับนิยมกันมากในชาวมังสวิรัติตัวที่สองคือเทมเป้นะครับตัวนี้มีโปรตีน สิบเก้า กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมนะครับมีไฟเบอร์อยู่ แปด กรัมนะครับแร่ธาตุที่สำคัญก็จะมีแคลเซียมแมงกานีสวิตามิน บี สิบสอง นะครับแล้วก็มีธาตุเหล็ก นิยมนำมาผัดกับผักนะครับหมักกับซอสถั่วเหลืองนะครับทำเป็นเบอร์เกอร์ก็สลัดนะครับเทมเป้นี่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซีย จะมีโปรตีนที่สูงกว่าถั่วหลาย ๆ ชนิดเลย แล้วก็ยังประกอบด้วยสารไอโซฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้เราได้และลดการอักเสบให้กับร่างกายของเรา ตัวที่ สาม คือคีนัวคีนัวนี่ก็จะมีโปรตีนต่ำลงมาหน่อยนะครับผมมีโปรตีนอยู่ สิบสี่ กรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ไฟเบอร์ เจ็ด กรัม แร่ธาตุก็ประกอบด้วยแมงกานีสฟอสฟอรัสแมกนีเซียมโฟเลตส่วนใหญ่แล้วก็เอามาใช้ในสลัดนะกับซุปราดกับข้าวในอาหารคลีนนะครับผมที่มานี่เขาก็มาจากอเมริกาใต้เลยนะครับผมคีนัวนี่เป็นธัญพืชหนึ่งนะครับที่มีโปรตีนที่ครบถ้วนเลย มีวิตามินกับแร่ธาตุหลากหลายชนิด แล้วก็มีกรดอะมิโนไม่ว่าจะเป็นลิวซีน ไลซีน เมไทโอนีนนะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัวที่โปรตีนสูงที่สุดเลยนะครับในตระกูลถั่วก็คือถั่วเหลืองนะครับผมหรือ soybean ถั่วเหลืองเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนี่ให้โปรตีนถึงสามสิบหกกรัมมีไฟเบอร์อยู่ เก้า กรัมนะครับผมส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในเต้าหู้นมถั่วเหลืองในมิโซะในถั่วหมักประเภทนัตโตะพวกนี้นะครับผมแร่ธาตุก็จะมีวิตามิน เค ที่ช่วยในการเสริมสร้างแคลเซียมนะมีโฟเลตมีแมกนีเซียมนะครับแล้วก็มีธาตุเหล็กถั่วเนี่ยเป็นถั่วเนี่ยเป็นอาหารตัวหนึ่งเลยนะที่มีกรดอะมิโนครบถ้วนนะครับผมแล้วก็มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ร่วมอยู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นค่อนข้างเป็นอาหารที่สามารถกินได้ในชีวิตประจำวันเลย ตัวที่ห้านะครับผมตัวสุดท้ายตัวนี้มีโปรตีนเป็นรองมาจากถั่วเหลืองนิดเดียว ซึ่งก็คือถั่วลิสงหรือ peanut นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนถึง ยี่สิบห้า กรัมเลยมีไฟเบอร์อยู่แปดกรัมนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมเอามาทำเป็นเนยถั่วนะครับทำสลัดหรือว่ากินเป็นอาหารว่างเลย หรือผัดกับผักผัดกับเนื้อนะครับหรือว่าเอามาทำพวกซอสถั่วลิสงนะครับผมต้นกำเนิดก็มาจากทวีปอเมริกาใต้เหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะพวกบราซิลกับเปรูถั่วลิสงเนี่ยมีวิตามิน อี สูงนะครับมีวิตามิน บี สาม ที่ช่วยในการเผาผลาญพลังงานและเป็นต้นกำเนิดของแหนในร่างกายเรา มีไขมันไม่อิ่มตัวชนิดดีนะครับผมแล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกหลายชนิดนะครับและที่สำคัญก็มีแมกนีเซียมโฟเลตฟอสฟอรัสที่ดี อาหารห้าอย่างที่หมอพูดวันนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่เติมเต็มโปรตีนกับไฟเบอร์นะแต่ช่วยคุณสุขภาพดีได้ด้วยนะครับผมสามารถนำมากินได้ในทุกๆวันของเราได้เลยนะครับหรือจะเพิ่มเติมไปในเมนูต่างๆ เพื่อให้เรารู้สึกอิ่มท้องมากขึ้น และเป็นการเพิ่มไฟเบอร์นะครับในคนที่ไม่ชอบทานผักนะถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดหัวใจให้กับเพจหมอโอ๋ DrO ด้วยนะครับผมมาเติมพลังเส้นทางสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะครับ